สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ลับลวงพราง ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องเล่าผี วิญญาณเหียน และตำนานลึกลับจากทุกมุมของประเทศไทย เรื่องในคืนนี้ ขอให้คุณฟังด้วยใจที่เปิดรับ และถ้าคุณได้ยิน เสียงฝีเท้าดำมาจากชั้นบนของบ้าน ห้ามขึ้นไปดู เพราะบางครั้งผู้ที่เดินอยู่บนบันไดนั้น อาจไม่ใช่คน ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องลับลวงพรางด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเปิดม่านตำนานหลอน เงาบนบันไดวัดร้างไปพร้อมๆกันครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางช่วงปลายปีพ.ศ. 2542 มีวัดเก่าแห่งหนึ่ง ชื่อว่าวัดผาน้อยใน ตั้งอยู่กลางป่าใกล้เชิงเขา ผู้คนเลิกไปทำบุญที่นั่นมานานแล้ว เพราะมีข่าวลือว่าพระอาวุโสรูปหนึ่ง ผูกคอตายใต้ต้นโพใหญ่หลังอุโบสถ และมีการขุดเจอโครงกระดูกหลายชิ้น ระหว่างซ่อมศาลาการประเรียน
ไผขึ้นบันไดวัดนี้ ถ้าหัวใจบ่มั่นพอจะบ่ได้ลงมาคืน เป็นคำพูดของชาวบ้านที่เตือนกันมายาวนาน คนที่เล่าเรื่องนี้ชื่อพี่ชาติ สมัยนั้นเขาเป็นทหารเกณฑ์ที่เพิ่งปลดประจำการ เขาเดินทางกลับบ้านที่ลำปางกับเพื่อนอีก3 คน และตัดสินใจไปนอนเล่นตั้งแคมป์ใกล้ๆวัดผาน้อย เพราะอยากลองของ
คืนแรกทุกอย่างดูสงบดี จนเวลาประมาณเที่ยงคืน ขณะที่พวกเขากำลังเล่นไพ่กันอยู่ใต้ศาลาร้าง ท่ามกลางความมืดที่มีเพียงตะเกียงเจ้าพายุส่องแสง ก็ได้ยินเสียง กุกกัก กุกกัก เหมือนใครเดินอยู่บนบันไดไม้ของอุโบสถหลังใหญ่ที่อยู่ถัดออกไป
พี่ชาติคิดว่าอาจมีใครตามมาจากหมู่บ้าน จึงเดินไปส่องไฟดู แต่ไม่มีใคร พอหันหลังกลับ เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก คราวนี้เดินลงมาช้าๆ แต่ไม่มีเงาคนปรากฏเลย พอเที่ยงคืนครึ่ง เสียงพระสวดมนต์แผ่วเบา ดังขึ้นจากอุโบสถ ทั้งที่วัดร้างไม่มีพระอยู่มานานเกือบ10 ปี
เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มชื่อเป้ บอกว่าเห็นเงาคนเดินวนขึ้นลงบันไดอุโบสถซ้ำๆ แต่พอส่องไฟไปก็ไม่มีใคร คืนนั้นไม่มีใครกล้าหลับ ทุกคนตาแข็งนั่งเฝ้าจนเช้า
แต่เรื่องไม่จบแค่นั้น เช้าวันต่อมา พี่ชาติเดินไปสำรวจรอบอุโบสถ เขาพบกองข้าวของเก่าๆที่เหมือนเป็นของพระ และสบงขาดขาดห้อยอยู่บนต้นโพ แต่ที่หลอนกว่านั้นคือรอยเท้าเปื้อนโคลนที่ขึ้นบันไดไปยังอุโบสถ เป็นรอยเดียว แต่มีคราบสีแดงคล้ำเหมือนเลือดแห้ง และหยุดที่ขั้นบนสุดก่อนจะหายไป
คืนนั้นเอง เป้เริ่มมีอาการแปลก เขาพูดคนเดียว พูดเป็นเสียงผู้หญิงว่า หนาว ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันตกลงมา แล้วเขาก็เดินวนขึ้นลงบันไดค้างๆซ้ำไปซ้ำมาเหมือนตอนกลางคืน จนสุดท้ายเขาหมดแรงล้มลงนอนกับพื้น
พวกเขาตัดสินใจพาเป้ไปหาพระอาจารย์ในหมู่บ้าน พระท่านทำพิธีถอนและบอกว่า เขาเจอดวงวิญญาณของแม่ชีที่เคยตกบันไดตาย ระหว่างขึ้นไปไหว้พระตอนฟ้าฝนคะนอง แต่ไม่มีใครเก็บศพของเธอทันที จึงต้องนอนตายค้างอยู่บนขั้นบันไดคืนนั้น ตั้งแต่นั้นวิญญาณของแม่ชีก็วนเวียนอยู่ที่เดิม รอคนมาเห็น มาไหว้ มาทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้
พี่ชาติและเพื่อนๆ ไม่มีใครกลับไปวัดนั้นอีกเลย ส่วนตัวเป้ย้ายออกจากหมู่บ้านไปอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัด และเลิกพูดเรื่องนี้ตั้งแต่นั้น แต่ทุกปีวันพระใหญ่ ชาวบ้านบางคนยังคงได้ยินเสียงฝีเท้าขึ้นลงบันไดวัดผาน้อย และถ้าคุณไปที่นั่นในคืนเดือนดับ คุณอาจจะเห็นเงาบนบันไดที่ไม่ควรมีอยู่จริง